ก็สวัสดีผู้เล่น Black Desert Online ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต patch ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เชิญไปรับชมกันครับ Let's go ปุ๊บที่มีอัปเดตเข้ามาวันที่ สิบเอ็ด นะก็มีด้วยกัน สาม อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง กิจกรรม สอง เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะครับ สาม แล้วก็ปรับปรุงและแก้ไขนะครับ กิจกรรมที่เข้ามาใน patch นี้นะครับ ก็จะมี สอง กิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็คือกิจกรรมที่ หนึ่ง การผจญภัยที่สนุกยิ่งขึ้นกับกิลด์แล้วก็กิจกรรมที่สองนะครับ พวกเราหนึ่งเดียว รางวัลเชื่อมต่อกิลด์ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับ การผจญภัยที่สนุกยิ่งขึ้นกับกิลด์เพิ่มภารกิจ มีแบรนด์เชิญที่สนุกยิ่งขึ้นเมื่อลุยกับสมาชิกกิลด์ด้วยเหรอ กิจกรรมนะครับจะอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ กิจกรรมแรกนะครับ สนุกกับสมาชิกกิลด์ไปกับใบอัญเชิญ กล่องสมบัติขนาดใหญ่ หัวหน้ากิลด์รับ quest กิจกรรมของขวัญพิเศษ หลังจากไปหาผู้จัดการอุปกรณ์เสบียงทหารแห่งหมู่บ้านเวเลีย ดันคอน สามารถรับกิลด์ใบอัญเชิญกล่องสมบัติขนาดใหญ่ได้เมื่อสนทนากับดันคอนนะครับ เมื่อเปิดกล่องสมบัติขนาดใหญ่กับสมาชิกกิลด์จะได้รับวัตถุดิบเสริมประสิทธิภาพต่างๆ และหลักฐานแห่งความไว้วางใจครับ กิจกรรมที่สองนะครับ ของขวัญอีกอย่างที่ดันคอนเตรียมไว้ หลังจากรับ quest กิจกรรม เพื่อการผจญภัยอันงดงาม ลองส่งมอบหลักฐานแห่งความไว้วางใจหนึ่งอันให้แก่ดันคอนดูสิ ก็จะได้รับรางวัลสนับสนุนที่ดันคอนเตรียมไว้นะครับ สนุกกับสมาชิกกิลด์ไปกับใบอัญเชิญกล่องสมบัติขนาดใหญ่ หัวหน้ากิลด์สนทนากับดันคอนหลังจากรับ quest กิจกรรมของขวัญพิเศษจากดันคอน สามารถดำเนิน quest ดังกล่าวได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง quest ดังกล่าวสามารถดำเนินได้ในว่ากิจกรรมโดยหัวหน้ากิลด์เท่านั้นนะครับ ใช้งานใบอัญเชิญกล่องสมบัติขนาดใหญ่ยังไงนะครับ เมื่อคลิกขวาที่ใบอัญเชิญกล่องสมบัติขนาดใหญ่ จะสามารถใช้งานใบอัญเชิญกล่องสมบัติขนาดใหญ่ที่ตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดได้นะครับ บาเลนอสนะครับจะอยู่ที่เนินหมาป่าเซเรนเดียนะครับจะอยู่ที่ทิศเหนือชายแดนภาคตะวันออก และประตูภาคตะวันตกเฉียงใต้ คาเปออนนะครับจะอยู่ที่ทิศเหนือฟาร์มข้าวสาลีภาคเหนือ เมเดียนะครับจะอยู่ที่ทิศเหนือฟาร์มข้าวคาซูล่า เมื่อกำจัดกล่องสมบัติขนาดใหญ่จะสามารถรับไอเทมได้หลายชนิดจากไอเทมต่อไปนี้นะครับคำแนะนำของบาน สี่สิบ คำแนะนำของบาน สามสิบ นะครับ แล้วก็เสียงคำรามของบาน สองถึงสาม อัน สะเก็ดความทรงจำ สามถึงสี่ อัน ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคม สองถึงสาม อัน ชิ้นส่วนผลึกดำแข็งแกร่ง สี่ถึงห้า อัน หินคาพาร์ส สองถึงสาม อัน และหลักฐานในความไว้วางใจนะครับ ของขวัญอีกอย่างที่ดอนคอนเตรียมไว้เพื่อเหล่าสมาชิกกิลด์ที่ออกผจญภัยอย่างงดงามด้วยกัน หลังจากรับ quest กิจกรรม เพื่อการผจญภัยอันงดงามจากดันคอน ลองส่งมอบหลักฐานในความไว้วางใจหนึ่งอันดูสิ สามารถดำเนิน quest ได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากมอบให้ดันคอนก็จะสามารถรับรางวัลทั้งหมดนี้ได้นะครับ ก็จะมีน้ำมันแห่งอมตะเสื่อมโทรม กล่องน้ำยา elixir ระดับสูง น้ำส้มเปรี้ยวหวานนะครับ สิบ อัน น้ำสตรอเบอรี่ป่าหวาน สิบ อัน แล้วก็น้ำเขียวองุ่นเปรี้ยวหวาน สิบ อันนะครับ สนุกกับการผจญภัยร่วมกับกิลด์ยิ่งขึ้น ด้วยภารกิจกิลด์ที่เพิ่มขึ้นในระยะเวลากิจกรรมนะครับ รวมพลังกันไปทำภารกิจกิลด์นะครับ สามารถรับภารกิจกิลด์พิเศษได้ สาม ชนิดนะครับ จากหน้าต่างกิลด์นะครับ ภารกิจที่เพิ่มขึ้นในระยะเวลากิจกรรมนะครับ quest กวาดล้างของกิลด์โอมูลและ quest รวบรวมของกิลด์โอมูลนะครับ เป้าหมายภารกิจนะครับ ก็จะมีกำจัด monster ทั้งหมด สามพัน ตัว เก็บรวบรวมลมหายใจนางฟ้า ยี่สิบห้า อันนะครับ แล้วก็เก็บรวบรวมเขาไฟ สองร้อย อันนะครับ รางวัลภารกิจที่ได้นะก็จะเป็นกองทุนภารกิจนะครับ ยี่สิบห้า ล้าน silver ค่าประสบการณ์ทักษะกิลนะครับ เก้าหมื่น แล้วก็ของสนับสนุนกิจกรรมกิลโอมูล หก อัน อัญมณีแห่งความโกรธ หนึ่ง อัน เหรียญตาแห่งการต่อสู้โอมูล หนึ่ง อัน กล่องของสนับสนุน โอ อาร์ หนึ่ง อัน แล้วก็คู่มือเครื่องขุดหา สี่ อันครับ quest กวาดล้างของกิลโอมูลกำจัด monster ห้าพัน ตัว เก็บรวบรวมลมหายใจนางฟ้า สี่สิบ อัน เก็บรวบรวมเขาไฟ สามร้อย อันนะครับ ของที่ได้นะก็จะเป็นกองทุนกิล สามสิบ ล้าน silver ค่าประสบการณ์ทักษะกิล หนึ่งแสนห้าหมื่น ของสนับสนุนจากกิลโอมูล สิบ อัน อัญมณีแห่งความโกรธ หนึ่ง อัน เหรียญตาแห่งการต่อสู้โอมูล หนึ่ง อัน กล่องของสนับสนุน โอ อาร์ หนึ่ง อัน เครื่องมือขุดหา สี่ อันครับ quest กวาดล้างของกิลโอมูลกำจัด monster ทั้งหมด เจ็ดพัน ตัว เก็บรวบรวมลมหายใจนางฟ้า ห้าสิบห้า อัน เก็บรวบรวมเขาไฟ สี่ร้อย อันนะครับ ของที่ได้นะก็จะเป็นกองทุนกิล สี่สิบ ล้าน silver ค่าประสบการณ์ทักษะกิล สองแสนหนึ่งหมื่น ของสนับสนุนจากกิลโอมูล สิบหก อัน อัญมณีแห่งความโกรธ หนึ่ง อัน เหรียญตาแห่งการต่อสู้โอมูล หนึ่ง อัน กล่องของสนับสนุน โอ อาร์ หนึ่ง อัน คู่มือเครื่องขุดหา สี่ อันครับ quest กวาดล้างของกิลโอมูลกำจัด monster ทั้งหมด หนึ่งหมื่น ตัว เก็บรวบรวมลมหายใจนางฟ้า เจ็ดสิบ อัน เก็บรวบรวมเขาไฟ ห้าร้อยห้าสิบ อันนะครับ ของที่ได้นะก็จะเป็นกองทุนกิล ห้าสิบ ล้าน silver ค่าประสบการณ์ทักษะกิล สามแสน ของสนับสนุนจากกิลโอมูล ยี่สิบ อัน อัญมณีแห่งความโกรธ หนึ่ง อัน เหรียญตาแห่งการต่อสู้โอมูล หนึ่ง อัน กล่องของสนับสนุน โอ อาร์ หนึ่ง อัน แล้วก็คู่มือเครื่องขุดหา สี่ อันครับ กิจกรรมที่สองนะครับ พวกเราคือหนึ่งเดียว รางวัลเชื่อมต่อกิล ไม่ว่าใครที่ลุยไปกับเพื่อนร่วมกิล ก็สามารถรับรางวัลเชื่อมต่อกิลได้นะครับ กิจกรรมนะครับจะเริ่มแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนครับ รางวัลรายวันนะครับ ก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะครับ ใบอัญเชิญหัวหน้าหน่วยปิดล้อมซาวนิวปลุกพลังนะครับ วันที่สองนะครับคำแนะนำของบาน สี่สิบ วันที่สามนะครับคำแนะนำของความทรงจำสองอัน วันที่สี่นะครับคำแนะนำของความทรงจำสองอัน วันที่ห้านะครับอุปกรณ์ทำอาหารระดับสูง วันที่หกนะครับหินคอนหนึ่งร้อยอัน วันที่เจ็ดไม้หนึ่งหมื่นไม้ วันที่แปดเสียงคำรามของบานสิบอัน วันที่เก้าคำแนะนำของบานห้าสิบอัน วันที่สิบน้ำมันแห่งอมตะเสื่อมโทรม วันที่สิบเอ็ดคำแนะนำของความปลอดภัยสองอัน วันที่สิบสองอุปกรณ์เล่นแร่แปรธาตุระดับสูง วันที่สิบสามหินคลอนสองร้อยอัน วันที่สิบสี่ สองพันไม้ครับ แล้วก็เนื้อหาที่เพิ่มเติมและปรับปรุงเข้ามานะครับ ทุกอาชีพ Sorceress skill เพลิงโลกันทมิน ปรับเปลี่ยนให้ทักษะเพลิงโลกันทมินไม่ทำงานขึ้นในสถานะที่กำลังกดคีย์ F อยู่ ด้วยเหตุดังกล่าวนะครับ จึงได้มีการแก้ไขปัญหาที่ทักษะเพลิงโลกันทมินไม่ทำงานขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากกดคีย์ S บวก F บวกคลิกซ้ายอยู่ มูซา ปลุกพลัง skill ท่าฟันกากบาท สองถึงสี่ นะครับ แก้ไขปัญหาที่มีการแสดงอัตราลดความเสียหาย พี วี พี อย่างไม่ถูกต้องสำหรับผลดาบในคำอธิบายทักษะท่าฟันกากบาท สองถึงสี่ นะครับ สกิลพายุคลื่นเพลิง แก้ไขปัญหาที่มีการปรับใช้ความเร็วเชื่อมต่อด้วยทักษะอื่น หลังทักษะพายุคลื่นเพลิง แตกต่างกับตอนใช้ทักษะพายุคลื่นเพลิงอยู่กับที่ เมื่อเชื่อมต่อด้วยทักษะพายุคลื่นเพลิง <laughs> หลังใช้ทักษะท่าฟันกากบาท หรือขับไล่ความอำมหิตเป็นต้นนะครับ แก้ไขปัญหาที่ความเร็วในการทำงานของทักษะ และตอนที่ใช้ทักษะอยู่กับที่มีการทำงานอย่างเชื่องช้า เมื่อเชื่อมต่อด้วยทักษะพายุคลื่นเพลิง หลังใช้ทักษะท่าฟันกากบาท หรือขับไล่ความอำมหิตเป็นต้นนะครับ สไตรเกอร์ ปลุกพลัง สกิล สัตว์ป่าหิวกระหาย แก้ไขปัญหาที่มีการแสดงอัตราลดความเสียหาย พี วี พี อย่างไม่ถูกต้อง สำหรับผลจิตเลียนแบบในคำอธิบายทักษะสัตว์ป่าหิวกระหายนะครับ เมกุ ปรับให้มีการเปลี่ยนแปลงท่าทางอย่างรวดเร็ว กรณีที่กด S สั้นๆ ในสถานะไม่ต่อสู้ เนื้อหานะครับ ช่างโชรก มินิเกมเก็บรวบรวมแร่เนื้อ ปรับปรุงให้ไม่มีการรีเซ็ตจำนวนครั้งที่สำเร็จ แม้ว่าจะล้มเหลวในมินิเกมแล่เนื้อของช่างโชรกนะครับ เมื่อทำการแล่เนื้อ สามารถรับไอเทมรวบรวม สิบ ครั้งได้ หากสำเร็จมินิเกม สาม ครั้งในเวลาที่เหลือ โดยไม่คำนึงถึงจำนวนครั้งที่ล้มเหลวนะครับ ไอเทมหัวใจของคาน ทำลายพิทักษ์ ปรับเปลี่ยนค่าความสามารถสำหรับหัวใจของคาน ทำลายพิทักษ์ เพิ่มพลังโจมตีหนึ่งสำหรับค่าความเสียหายของไอเทมประเภทหัวใจคาน ทำลาย เพิ่มพลังป้องกันหนึ่ง ลดความเสียหายหนึ่ง สำหรับค่าความเสียหายของไอเทมประเภทหัวใจคาน พิทักษ์ หัวใจคานทำลายนะครับ ก่อนเปลี่ยนพลังโจมตีหนึ่ง หลังเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีสองนะครับ ไอเทมหัวใจของคานที่มีพลังคุ้มครอง ทำลาย ก่อนเปลี่ยนพลังโจมตีหนึ่ง พลังป้องกันลดความเสียหายสอง หลังเปลี่ยนพลังโจมตีสอง พลังป้องกันลดความเสียหายสอง หัวใจของคานเปลี่ยนพลังคุ้มครอง ทำลาย ก่อนเปลี่ยนพลังโจมตีหนึ่ง พลังป้องกันสี่ หลังเปลี่ยนพลังโจมตีสอง พลังป้องกันลดความเสียหายสี่ หัวใจของคาน พิทักษ์ ก่อนเปลี่ยนพลังป้องกันลดความเสียหายหนึ่ง หลังเปลี่ยนพลังป้องกันลดความเสียหายสอง หัวใจของคานที่มีพลังคุ้มครอง พิทักษ์ ก่อนเปลี่ยนพลังป้องกันลดความเสียหายสาม หลังเปลี่ยนพลังป้องกันลดความเสียหายสี่ หัวใจของคานเปลี่ยนพลังคุ้มครอง พิทักษ์ ก่อนเปลี่ยนพลังป้องกันลดความเสียหายห้า หลังเปลี่ยนพลังป้องกันลดความเสียหายหก ปรับเปลี่ยนจำนวนของไวน์น้ำผึ้งหอมหวานที่สามารถแลกเปลี่ยนได้จากชีเอลีนแห่งวิหารคามาซิล ดังต่อไปนี้ ก่อนเปลี่ยน ปีกนางฟ้าจิตจรัส ไวน์น้ำผึ้งหอมหวานหกอัน ปีกนางฟ้าโชติช่วง ไวน์น้ำผึ้งหอมหวานสิบอันนะครับ หลังเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นปีกนางฟ้าจิตจรัส ไวน์น้ำผึ้งหอมหวาน ยี่สิบ อัน และปีกนางฟ้าโชติช่วง ไวน์น้ำผึ้งหอมหวาน สี่สิบ อัน ปรับเปลี่ยนให้สามารถรับไอเทม พิณใหญ่ปะการังเพิ่มเติมเมื่อแลกเปลี่ยนกิจกรรมเซตหอยสังสีฟ้า ประกายสีปะการังที่ได้รับจากกิจกรรมเหรียญตอบแทนแห่งวังบาดาล เนื่องจากเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจึงได้มีการมอบไอเทมพิณใหญ่ปะการัง ผ่านทางคลังเก็บของไฮเดล ให้แก่นักผจญภัยที่แลกเปลี่ยนไอเทมดังกล่าว ก่อนการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับ ปรับปรุงให้เคลื่อนย้ายไอเทมที่ใช้งานไอเทม เมื่อใช้งานพ่อบ้านสาวรับใช้ ดูแลการซื้อขายหรือคลังเก็บของ ในสถานะที่กำลังขี่พาหนะ มอนสเตอร์ ผู้ทำลายแห่งมิวม็อกโอฟิน ปรับเปลี่ยนผู้ทำลายแห่งมิวม็อกโอฟินเทส ด้วยการแก้ไขใหม่สำหรับธาตุดังต่อไปนี้ ผู้สังเกตการโอฟินเทสจะไม่ป้องกันตนเอง ผ่านทางเขตมนตราโอฟินอีกต่อไป ถอดถอนรูปแบบที่ต้องทำลายเขตมนตราโอฟินทาง ปืนคาบศิลาและอื่นๆ กรณีที่เกิดความไม่เสถียรในธาตุที่ผู้สังเกตการโอฟินเทสประกอบตนเองขึ้น จะทำการป้องกันตนเองโดยขึ้นขี่ผู้ทำลายแห่งมิวม็อกโอฟิน ในตอนที่ผู้สังเกตการโอฟินเทสเข้าร่วมการต่อสู้โดยตรง จะขึ้นขี่ผู้ทำลายแห่งมิวม็อกโอฟินอีกครั้ง หาก เอช พี ลดลงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับเปลี่ยนจำนวนอัตราการ drop ของเชลยจากผู้ทำลายแห่งมิวม็อกโอฟิน รวบรวมเชลยจากมอนสเตอร์ทั้งสองไว้ในของเชลยจากผู้ทำลายแห่งมิวม็อกโอฟิน เนื่องจากการที่ไม่สามารถกำจัดผู้สังเกตการโอฟินเทส และเขตมนตราได้ ของเชลยนะครับ กล่องอาวุธแสงของโอฟินเทสปิดผนึก เพิ่มอัตรา drop ให้มากกว่าเดิม สองจุดสองห้า เท่า เข็มขัดบาลทาร่าแห่งแสง เพิ่มอัตรา drop ให้มากกว่าเดิม สองจุดห้า เท่า ขนแห่งจินตนาการ เพิ่มอัตรา drop ให้มากกว่าเดิม สอง เท่า อัญมณีเวทมนต์ เพิ่มอัตราการ drop ของอัญมณีเวทมนต์จิน โคเบลินุส ให้มากกว่าเดิม สองจุดห้า เท่า เพิ่มอัตราการ drop ของอัญมณีเวทมนต์เบน โคบิลิอุส ให้มากกว่าเดิม สองจุดห้า เท่า และเพิ่มอัตราการ drop ของอัญมณีเวทมนต์วอน โคเบลิอุส ให้มากกว่าเดิม สองจุดห้า เท่าครับ ความโกรธของป่าไม้ เพิ่มอัตราการ drop ให้มากกว่าเดิม สอง เท่าโดยประมาณ ชิ้นส่วนของโอฟินเทส เพิ่มจำนวนที่ได้รับมากกว่าเดิม สองจุดห้า เท่าโดยประมาณ ของเชลยอื่นๆนะครับ เพิ่มอัตราการ drop ของหินวิญญาณแห่งการทำลายให้มากกว่าเดิม สอง เท่าโดยประมาณ เพิ่มอัตราการ drop ของหมวกเลโมเรีย ชุดเกราะเลโมเรีย ถุงมือเลโมเรีย รองเท้าเลโมเรียให้มากกว่าเดิม สอง เท่าโดยประมาณ เพิ่มอัตราการ drop ของลมหายใจแห่งป่าอุดมสมบูรณ์ให้มากกว่าเดิม สอง เท่าโดยประมาณ เพิ่มอัตราการ drop ของแท่งทอง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน จี ให้มากกว่าเดิม สอง เท่าโดยประมาณ เพิ่มอัตราการ drop ของหินเวทมนต์ดำที่มั่นคงให้มากกว่าเดิม สอง เท่าโดยประมาณ เพิ่มอัตราการ drop ของหินดำเวทมนต์ฟอกสะอาดให้มากกว่าเดิม สอง เท่าโดยประมาณ เพิ่มอัตราการ drop ของหินดำเวทมนต์บริสุทธิ์ให้มากกว่าเดิม สอง เท่าโดยประมาณ เพิ่มจำนวนที่ได้รับของชิ้นส่วนรากโอฟินให้มากกว่าเดิม สองจุดสี่ เท่าโดยประมาณ เพิ่มจำนวนที่ได้รับของก้อนผลึกโอฟินเทสให้มากกว่าเดิม สาม เท่าโดยประมาณ เพิ่มจำนวนที่ได้รับของสะเก็ดหินวิญญาณแห่งต้นไม้ให้มากกว่าเดิม สาม เท่าโดยประมาณ เพิ่มจำนวนที่ได้รับของหินดำอาวุธให้มากกว่าเดิม สาม เท่าโดยประมาณ เพิ่มจำนวนที่ได้รับของหินดำเกราะป้องกันให้มากกว่าเดิม สาม เท่าโดยประมาณ และเพิ่มจำนวนที่ได้รับของแท่งทอง หนึ่ง จี ถึง สิบ จี ให้มากกว่าเดิม สาม เท่าโดยประมาณ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตแพทช์ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ถ้ามีอะไรให้ผมปรับปรุงนะครับ สามารถพิมพ์ไว้ได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าหากใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์และกด กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ และถ้าใครที่อยากสนับสนุนผมจริงๆนะครับ จะมีลิงก์ของ TipMe ครับลิงก์ donate ของ TipMe ไว้ที่ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฮะ <laughs>